สวัสดีท่านผู้ชม
เคี่ยมก็เอาไปต้ม
ท่านกำลังรับชมอยู่นี่ก็คือช่อง YouTube วัดนิคม Channel ตอนนี้จะได้นำท่านผู้ชมมาเบิ่งการต้มเจีย คลิปที่แล้วไปถ่ายทำตรงที่ว่าเอาดินเอียดมากองเป็นน้ำเจีย อันนี้เพิ่นก็จะเอารถอีโก้ง รถอีโก้งมาขนดินที่ไปกองอยู่ แล้วก็สิมาตามขั้นตอนของการกรองน้ำเจียนี่ นี่มากองไว้นี่แล้วก็ขั้นตอนก็สิต้ม เอาดินอันนี้มา เอามากองเป็นน้ำ เอาดินมากองเป็นน้ำ มันบ่ว่าที่น่ะ
เป็นสิ นั่นขี้บ่อนะ อันนี้เอา อันนี้มีผ้ายางอยู่ทางใต้เนี่ย เพราะทางไหนน้ำซึมลงไป ที่กะมีขี้แกบ แล้วก็เอานี่เอาไว้ทางเทิง เรียกเอาขี้เอียดมาใส่นี่ ขี้ดินน่ะมาใส่นี่ พุ่นเอาน้ำ น้ำสูบน้ำอยู่พุ่นเอามาใส่นี่ ให้จักแน่เล่าจัก 3 ชั่วโมง มันเข้าดีแล้วเด้ บัดนี้ก็มาเป่งน้ำ
อ๋อ มาเป่งน้ำตรงนี้
แม่น มาเป่งน้ำนี่
เป่งน้ำตรงนี้
แม่น
เห็นบ่ท่านผู้ชม เห็นน้ำบ่นี่
ไหลแล้วนะ
น้ำใส
แม่น มันเบิดน้ำแล้วน่ะ
เออ นี่เบิดน้ำแล้ว เออ ตักน้ำ
น้ำมันสิไหลเข้าออกอย่างนั้น
เออ น้ำสิไหลออกมาจากนี่
แม่น
น้ำใสๆ ออกสีเหลืองๆ ออกสีเหลืองๆ ท่านผู้ชม น้ำสิออกเป็นสีเหลือง นี่ขั้นตอน นี่ดินเอียดที่มากองในผ้าเขียวนี่ ผ้าเขียวแล้วก็จะมีผ้ายางฮองทางใต้อีกขั้นตอนหนึ่ง แล้วก็ค่อยเปิดน้ำมานี่ เปิดน้ำเป็นก๊อก เฮ็ดเป็นก๊อก เห็นบ่ท่านผู้ชม เห็นบ่น้ำเป็นก๊อก นี่เปิดหัวก๊อกน้ำไหลอยู่ เห็นน้ำไหล เห็นน้ำไหลออกมา นี่คือกรองน้ำแล้วก็ตักน้ำ ตักน้ำมาไว้ ตักน้ำมาใส่โอ่งไว้ นี่คือน้ำ น้ำมากองไว้ในนี้ นี่ที่ ซิมก่อนเด้อ เค็มบ่เค็มเด้อพี่น้อง ท่านผู้ชม บ่จางเค็มเด้อ ชิมหลายเค็มหลาย คือบ่หวานวะ
เอา มันเป็นน้ำตาล
ไม่น้ำตาลเนาะ เอ้ย นี่เอามากองไว้นี่ ใส่โอ่งไว้บัดนี้ ขั้นตอนต่อไปก็น้ำเจียมาต้ม น้ำเจียมาใส่หม้อต้ม
ใส่หม้อ เอาน้ำมาใส่หม้อต้ม
เอาน้ำมาใส่หม้อต้ม นี่
ไปยายแด ไปเช้านี่ไป
ขั้นตอน
เช้าไปเช้าไปเช้า
ที่เป็นเกลือแล้วประเทศนี้
เออ
อันนี้ต้มจากกี่โมงเป็นไง
เดี๋ยวไปเช้าอันนี้
มาเช้าเด้ออธิบายด้วยต้มจากกี่โมงเนี่ย อธิบายให้พี่น้องเพิ่นฟังดู ก่อนจะเป็นได้เป็นก้อนเจียมันยากขนาดใด นี่ เริ่มเป็นซาขึ้นมาแล้วนี่ปิด
ต้มในเราจัก
ฮะ
4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงพุ่นล่ะ
โอ้4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง
จ้า มันก็จังค่อยสิแห้งหม้อมันใหญ่คันหม้อน้อยบ่ถึง
ไปที่แห้ง นี่คือขั้นตอนการต้ม
แม่น
นี่เป็นซาขึ้นมาแล้ว
จ้าอันนี้เป็นซ่าพร้อมสิกินได้แล้ว
พร้อมจะกินได้พร้อมจะใช้งานได้
แม่น
กำลังสิ ใช้ได้บ่บัดนี้เนี่ย
กำลังใช้ได้ไอ้ตอนนี้ใช้ได้อยู่
กำลังใช้ได้ นี่คือซาของเจียเด้อพี่น้องไงเอาน้ำ
มาถึงแต่
ซาเกียซาเกีย
มาเป็นซาเกีย
เป็นพัน
เป็นน้ำแล้วเป็นน้ำจากน้ำมาเป็น
ปี มาแต่
เกลือเป็นตอนว่าง่าย
แม่นเป็นเม็ดเป็นซา
ต้มน้ำให้เป็นตอนแล้วบัดนี้ เป็นก้อนเจียเป็นตอนเจียแล้ว <coughs> นี่พี่น้องมาชมหม่องนี้นี่ฟดลวงลวงลวงอยู่นี่ก็คือ นี่ใส่น้ำไหมนี่กำลังต้ม พอต้มแล้วเพิ่นติตักออกมาไว้นี้ นี่ ท่านผู้ชมเห็นดอนี่ก้อนเจีย ก้อนเจีย นี่ก้อนเจีย นี่ก้อนเจีย นี่คือเป็นซาเป็นเจียแล้วพี่น้อง นี่ เจียแล้วเนี่ยเป็น เจียแล้ว เป็นเจียพร้อมที่ใช้งานได้แล้ว นี่ก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้าน ต้มเจียไว้สิใช้ แทนน้ำปลาสมัยก่อนบ่มีน้ำปลา
มันเหมือนลุงบัวเชื่อมว่าลุงแก้วอ่ะ
อุปกรณ์ก็จะมี
เออป้าเกิดน่ะ
ฟืน
เออ แม่นนี่
มีฟืนนี่ก็เพิ่นจะเฮ็ดซุ้มจังซี่
เกียดตาย นี่เป็นน้องพี่น้องกันบ่
ขั้นตอนตอนนี้ก็ต้องมีน้ำพี่น้องนั่นเราดอกนี้เพิ่นก็มีบึงละหารไกลน้ำเพิ่นก็สิตักน้ำ มากองนี่มากองดินตัวนี้ล่ะ
เป็นพี่น้องกันน่ะคุณลุงบัวอีพ่อก็เกิดอยู่หลวงบัว
กองตัวนี้ล่ะ
บ้านบาง
นี่กองน้ำเจียมานี่ก็
ลุงแก้วป้าเกิดเขายี่ไหม
เป็นวิถีชาวบ้านที่เพิ่นเฮ็ด
คนอันแม่รัน พวกผู้แล
พี่น้องจาก อยู่บ้านมีดินเอียก็ลองต้มเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่น้ำก็ไหลออกมาแล้ว น้ำมันไหลออกมาเต็มแล้วเนี่ย นี่ก็น้ำไหลออกมาเต็มแล้วก็เพิ่มน้ำขึ้นมาเรื่อยๆก็น้ำสีเหลืองๆพร้อมที่เอาไปต้ม จะเป็นเกลือแล้ว พร้อมจะเป็นเกลือแล้ว
ป้าเกิดมันแต่ที่ไหน มันไม่ป้าแป้งเอาบ้านน่ะ
นี่ก็อีกเตานึงนี่อีกเตานึงนี่พี่น้องเบิ่งเกลือนี่
อันป้า
เตานี่เป็นจังไดของเจ้าของนี่สิเป็นจังไดเนี่ย พี่น้องเบิ่งเด้อ <coughs> พี่น้อง นี่เห็นเจียบ่ นี่ก็คือเกลือ เกลือที่ต้มเรียบร้อยแล้ว <coughs> มันสิออกสีขาวๆ นี่ล่ะ เป็นเกลือสีขาวๆ นี่พร้อมเอาไปใช้งานได้แล้ว เจียซาใหญ่ เค็ม เค็ม พี่น้องครับ นี่ก็คือวิถีชาวบ้าน วันนี้จะมาให้พี่น้องได้เห็นว่าวิถีชาวบ้านได้เห็น
มาไว้แล้ว มาไว้แล้ว ที่เฮาเป่งไหลเลย
นี่
ได้หลายถังแล้ว เดี๋ยวเต็มนี่แล้ว
พี่น้องได้เห็น
น่ะ ยาย อยู่ในบ่อน่ะ ฮะ บ่อน้ำเนี่ย ใส่ไว้จักมื้อ
บ่พอมื้อดอก ยังว่าจัก
บ่พอ
3 ชั่วโมงนี่ล่ะ
ก็คือ
แล้วก็เป่งออก
แล้วก็เป่งออก เป่งน้ำมันออก เฮาก็เอาน้ำมันมาต้ม
ยายเรามาต้มเกลือนี่สองคน
แม่น
ชื่อหยังแน่น่ะ บอกชื่อเพิ่นผู้ชมด้วยน่ะ
โอ้ แม่ทองสี
แม่ทองสี
จ้า
เสื้อแดงนี่แม่ทองสี
จ้า
เสื้อ
อันนี้อันแม่ทองแดง
แม่ทองแดง
จ้า
เออ แม่ทองแดงกับแม่ทองสี
จ้า
เป็นผู้ชำนาญ พี่กับน้องกัน เป็นผู้ชำนาญการต้มเกลือ
แม่น
ท่านผู้ชมอยากมาเบิ่งการต้มเกลือก็มาได้ที่
มาเบิ่งเลย
บ้านโนนหัวช้าง
บ้านโนนหัวช้าง ตำบลบ้านกอก อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ผู้ใดอยากสั่งซื้อเกลือก็สั่งมาเด้อ
แม่น แม่น
เบอร์หยัง เบอร์โทรศัพท์อ่ะ
065
ฮะ 065
437 431
431
3797
3797
จ้า
โทรมาสั่งได้เด้อพี่น้อง อยากได้เกลือ
แม่นเลียเนาะ
เกลือสินเธาว์ก็โทรมาในเบอร์นี้ได้ ติดต่อมาได้ สิเอาไปขายต่อก็ติดมาได้ อันนี้ก็เป็นวิถีชาวบ้านที่มาต้มเกลืออ้อยขาย เอาไปเฮ็ดปลาแดก เพิ่นว่าเกลือแบบนี้เฮ็ดปลาแดกแซ่บนัว
ปลาแดกแซ่บอยู่ บ่เน่า
มันบ่คือเกลือภาคกลาง เกลือภาคกลางเฮ็ดเป็นนาเกลือ เพิ่นเอาตากแดดไว้ก็เป็นซา อันนี้เอาต้องเอามาต้ม นี่เอาเอียดมาต้ม เอาดินมากองเป็นน้ำลงมาต้ม นี่ก็พ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งช่องยูทูบวัดนิคมก็สนใจก็ติดต่อมา หรือว่าทางบ้านท่านผู้ชมมีก็คอมเมนต์มาเด้อ ที่ความคิดเห็นใด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวัดนิคม ถ้าคลิปดีๆ จั่งซี้ก็หาเบิ่งยาก เพราะว่าการต้มเกลือนี่หาเบิ่งยากแล้ว สมัยเก่าเพิ่นบ่มีน้ำปลากิน เพิ่นก็ต้มเกลือกินจั่งซี้ สมัยซุมื้อนี้ก็น้ำปลา น้ำหยังก็เฮ็ดมาหลาย เกลือมีไอโอดีนพร้อม นี่ซุมื้อนี้มีเกลือไอโอดีน นี่ถังที่เห็นอยู่นี่ก็ถังน้ำ นี่ที่กรองน้ำมาแล้วก็ อันนี้เพิ่นก็ที่กรองน้ำ
กรองน้ำมาตัก
มา
หิ้วมาใส่ถัง
หิ้วมาใส่ถังหมักไว้
ใส่หม้อ
หมักไว้
แม่น
หมักเกลือ หมักน้ำแล้วเอามาใส่ถัง นี่ก็คือขั้นตอนการต้มเกลือเพิ่นก็
เมื่อวาน
พี่น้องที่